แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่
แซ่
แซ่
บ
บพา
บพา
พา
ซ่า
ซ่า ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
โอ้โห
โอ้โห คุณผู้ชม นี่ใครเนี่ยบูชหรือเปล่าคะเนี่ย
อุ๊ยสวัสดีครับคุณผู้ชม
เฮ้ย
อืมเอาเดี๋ยวนะ ไม่อยู่ญี่ปุ่นแล้วเหรอ
ฮะ ขอมาหาคุณผู้ชมบ้างขอมาจัดรายการบ้างครับผม
อ๋
เอ
แต่จะบอกว่าวันนี้เรามีข่าวดีใช่ไหมครับป๊อปปี้
อ จริงค่ะ
ถูกต้องมีอยู่แล้วครับเพราะพี่ฝนคลอดบุตรแล้
เย
วเป็นบุตรชายชื่อว่าน้องเวล
้
โอ้โ
า
น่ารักมากคุณผู้ชมค่ะ
ห
จะบอกว่าน้องเนี่ยคลอดเมื่อวันเสาร์ช่วง
เออ
ครับ
เอ
บ่ายๆ
อืม
อ
แล้วดูสิ
ลองดูสิฮะว่าหน้าตาเหมือนใครฮะเนี่ยอะ
อุ๊ยหน้าเหมือนทั้งคู่นะผมว่า
แอบตาโตเหมือนคุณแม
โอ้โห
อ
่
นี่โตขึ้นหล่อแน่นอนนี่
ืม อ่าแล้วผมอะมีเลขเด็ดด้วยนะ
ฮะเลขเด็ดด้วยเหรอ
สามสองห้าศูนย์
อุ๊ย
อุ้ย
หมายถึงน้ำหนักตัวน้อง
อ๋
อ๋
ครับผมแข็ง
อ
อ
แรงมากเลย
นี่คุณผู้ชมนี่รอเลยรอเลย
อา
หมายถึงน้ำหนักแต่ตอนนี้คือจำแล้วนะจดแล้วนะ
จดกันแล้วแ
ครับ
<chuckles>
ต่ว่าต้องดูสิฮะว่าเนี่ยเดี๋ยวพอพี่ฝนเนี่ยรู้สึกสุขภาพดีขึ้นก็
ครับ
อืม
จะกลับมาในรายการแล้วเช่นเดียวกัน
อ่าแน่นอนอ่ะ
ครับผมอยากจะบอกเลยว่าทุกคนช่วย
แต่ว่า
อืม
กันแซ่บวันนี้นะครับผมมีถึงสองร้านจะมามาแนะนำท่านผู้ชมนะ
อ่ะ ค่ะ
นี
ครับผมไม่ว่าจะเป็นทอดมันหน่อกะลากับขนมหาทานยากจากจังหวัดกาญจนบุรีครับ
่
เป็น
โอ้
ผม
ขนมไทยโบราณ
โห
ใช่เลย
เนาะ อุ๊ยมีหลากหลาย
ซึ่งหาทานยากทั้งสองร้านเลยเพราะหน่อกะลาเอาจริงๆผมก็ไม่เคยเห็นนะว่าหน้าตาเป็นยังไง
ใช่ อืม
เออ
รวมถึงขนมไทยที่หาทานยากจากกาญจนบุรี
ถูกต้องครับผม
น่าสนใจครับพี่บุ๊ทครับ
เอ
อะ
นี่
อ
แต่วันนี้ตอนนี้ฝนตกอยู่นะ
อืม
อืม
อยากได้อะไรร้อนๆทานเนาะ
ใช่ ตอนนี้กำลังหนาวเลยอะ
อืมอู้ตายตายตรงหน้าเราเลยครับผม
เออ นี่โอ้โห
อุ๊ยอะ
acting พี่นี่คือใช่เลยนะ
<chuckles>
คือฝนตกปุ๊บเกี่ยวเนื่องมากับ
ใช่
ไม่
นี่เลย
ต้องโยงไงอ่าก็คือบะหมี่ปูนะครับ
ต้องโยงมา
อา
เออ
เจ้าดังในตำนานเลยครับผมเดี๋ยวเราไปแซ่บกันเลยครับ
นี่
ไทยแซ่บ นึกถึงก๋วยเตี๋ยวปูเจ้าอร่อยเครื่องแน่นเต็มชาม มากันค่ะที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปูราชวงศ์ สองสี่เก้าหนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวปูเจ้าดังสูตรจีนแต้จิ๋วเปิดขายมาแล้วกว่า เจ็ดสิบ ปี จุดเด่นของร้านอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวทุกชาม จะใส่กรรเชียงปูก้อนโตๆส่งตรงจากสุราษฎร์ ส่วนน้ำซุปเป็นซุปกระดูกหมูเคี่ยวนานกว่า ห้า ชั่วโมง และที่เด็ดไม่แพ้กันคือเกี๊ยวหมูตัวใหญ่ไส้แน่น บะหมี่ไข่ทำเองเส้นเหนียวนุ่มหอม ยังมีหมูแดงย่างเตาถ่านและหมูฉีกที่ใส่มาให้แบบไม่ห่วงเครื่อง เมนูแนะนำยกให้กับเกี๊ยวน้ำปูหมูแดง บะหมี่เกี๊ยวแห้ง เส้นหมี่เกี๊ยวแห้ง และเส้นเล็กเกี๊ยวแห้ง เรียกได้ว่าเครื่องแน่นเต็มชามจริงๆค่ะ ส่วนราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท พิเศษ แปดสิบ บาท ร้านตั้งอยู่ปากซอยผลิตผลย่านสำเพ็งเยาวราช ไปรู้จักกับร้านนี้กันค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับเฮียอาเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวปูราชวงศ์ สองสี่เก้าหนึ่ง ค่ะ
สวัสดีครับเฮียอา
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับโอ้โห
ะ
ครับ
เรียกได้ว่าตำนานกว่า เจ็ดสิบ ปีเฮียนี่เป็นรุ่นที่สามแล้วต้องมี
ครับ
อืม
จุดเด่นแน่นอนที่เป็นตำนานนี่คือจุดเด่นคืออะไรครับเฮีย
อา
อืม
คือเป็นบะหมี่แล้วก็เกี๊ยวครับ
เฮีย
อืม
ที่ลูกค้าสั่งมาก
บอกว่า จุดเด่นคือทุกอย่างเลยที่เห็นอยู่
อย่างนั้นเลยเหรอเฮียมันเป็นจุดเด่นได้ยังไงบะหมี่ของเราเนี่ย
<laughs> ครับ บะหมี่นี่ทำเองครับ มันจะเส้นเหนียวนุ่ม แล้วก็หอมไข่ครับ
อืม
โอ้เฮียทำเองเลยเหรอ
ครับ ส่วน
ก็ว่าอยู่ทำไมเส้นคือหอมมากเลย
อืม
อาแสดงว่าเป็นเส้นสดเนาะ
ครับเส้นสด
ครับ อ๋อนี่ก็เฮียเฮียปั้นสดแล้วก็ให้ลูกค้าได้แบบลิ้มลองความสดของบะหมี่นี่แหละเนาะ
อา ครับผม
อืม
นี่ดูสิ
งั้นขอลองหน่อยนะคะ นี่เลยคุณผู้ชม
เฮียผมถามนิดนึงแล้วกันในวันวันหนึ่งเนี่ยเฮียขายบะหมี่เนี่ยหมดไปทั้งหมดกี่กิโลอ่ะพอพอประมาณได้ไหม
ก็สัก
ก็เยอะนะ
ยี่ยี่สิบ เยอะครับ
เยอะนะซึ่งต้องบอกว่าเป็นบะหมี่ที่ขนาดยังไม่ได้เอาไปต้มมันยังหอมเลยอ่ะ
อือ ครับ
คุณแพมบอกหน่อยรสชาติเป็นยังไง
ที่ชิมไปเนี่ยเป็นบะหมี่แห้ง
อืม
บะหมี่มีความเหนียวนุ่ม แล้วมันจะมีความหอมของกระเทียมเจียว
โอ้โห
คือเคลือบมากับเส้นกำลังดีมาก
กำลังดี
อื้อฮือ
อืมเห็นแล้วน้ำลายไหลทีเดียวช่วงอากาศแบบฝนตกอย่างนี้ทานเนี้ยสดชื่น
โอ้โฮ เข้ากันเลย
เฮียถัดมาเลยเรื่องของเกี๊ยวบ้าง
ค่ะ
อา
นี่คือก็ปั้นเองเช่นเดียวกัน
เกี๊ยวทำเองครับ
แล้วแป้งที่หุ้มหมูอะฮะก็ทำเองเหมือนกันเหรอ
ทำเองครับผม
โอ้
อืม
อา
โหนี่คือหมูสับเน้นๆใช่ไหมเฮีย
อา
หมูสับแล้วก็ตัวเกี๊ยวก็คือสดด้วย แล้วหอมมาแบบนี้ แล้วดูเหมือนหมูใส่ให้แบบเต็มที่มากเลยนะ รวมถึง อา ตอนนี้ป๊อปปี้เนี่ยกำลังชิมเป็นเกี๊ยวน้ำ
อื้อหือ อื้อหือ
โอ้โฮ อันนี้
คือ
เป็นไง?
พูดได้เต็มปากเลยว่าเต็มปากเต็มคำกัดไปไม่มีส่วนที่เป็นอากาศเลยหมูล้วนๆเน้นๆแล้วมันหวานมันชุ่มคอมันนุ่มแล้วมันให้ความเพลิดเพลินในการเคี้ยวรวมถึงน้ำซุปเขาก็หอมหวานมาก
อืม เออ ใช่ไหม
อู้มันดี
อา แต่ทีเนี้ยเห็นว่ามีปูด้วยใช่ไหมคะ?
อา
อืม
เป็น
ปูนี่เป็นยังไงครับเฮีย
เอ่อ
ปูนี่ใช้ เอ่อ เนื้อปูอย่างเกรดดีเลยครับ
เด็ดดีคัด
ค่ะ
อาสั่ง
ไซส์เลย
สั่งเจ้าประจำคัดไซซ์พิเศษมา
อืม
โอ้โฮ ดูสิคุณผู้ชมคือแบบใหญ่
ครับผม
ๆ แบบนี้เลยนะสด
สด ๆทุกวัน
ๆ คือถ้าไปทานที่ร้านอะจะได้แบบนี้เลยไหมคะ หรือว่าเอามาให้ดูเฉพาะที่รายการเรา
อ๋อ ได้อย่างงี้เลยครับผม
อย่างงี้นะ
อย่างนี้เลยเหรอเฮีย
ให้อย่างงี้เลยครับ
แสดงว่าถ้าไปกินที่ร้านไม่มีมาฉีกปูให้แต่ให้เป็นตอนๆแบบนี้
อาไม่มี ครับผม
นี่น่าสนใจมากถัดมาก็คือเรื่องของหมูแดง
เออ
หมูแดงครับ
อืม
ที่เด็ดเป็นยังไงครับเฮียใช้ส่วนไหน
หมูแดงนี่ใช้เนื้อสะโพกครับ หมักเอา แล้วก็หมักข้ามคืน แล้วก็ เอ่อย่างเอาครับ
เป็นย่างเตาถ่าน
โห
ย่างเตาถ่านครับผม
ด้วยใช่ไหมคะ ว่าแล้วมัน
อืม
ครับ
มีความหอมเตาถ่านไง
ครับ
ใช้เวลาทำข้ามคืนนะคุณแพม
เออ
ต้องหมักข้ามคืน
โอ้โหเรียกว่าเป็นหมูแดงก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่สั่งมากินได้เหมือนกัน
อะ ใช
อา ค่รับ
เนาะรวมถึงถัดมาข้างๆอันนี้ไก่ฉีกหรือเปล่าฮะเฮีย
ตัวนี้คือขาดไม่ได้เลย เมื่อก่อนเป็นไก่ฉีก ปัจจุบันเป็นหมู เพราะช่วงพอไข้หวัดนกมานี่มัน
ฮะ
อ๋อ
คนเขากลัว
อ๋อ
ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นหมูแต่รุ่นสมัยปู่นี่ใช้เป็นไก่ครับ
นี่เป็นหมูฉีก
ครับ อา ๆ
และจริงๆทีมงานแอบมาบอกทีมงานแอบมาบอกว่าอร่อยมากด้วยปรุงรสยังไงเฮียอะ
แล้วปรุงรส <chuckles> ครับผม ปรุงรสออก เอ่อ เค็ม ๆ หวาน ๆ เนี่ยครับ แล้วเคี้ยวกับเส้นมันอร่อยกรุบ
มันเพลินนะมันให้ texture ที่แตกต่างจากเส้นใช่ไหมครับ
ๆครับครับผม ครับ ๆ
นี่ คือต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะที่มาแล้วก็สั่งกันเยอะ รวมถึงน้ำซุป
อา เมื่อกี้เธอก็มีโอกาสได้ชิมน้ำซุป
ครับ
ใช่เฮียทำไมมันเด็ดขนาดนี้
ไปใช่ไหม?
ทำไมมันหวานแล้วกลมกล่อมทำได้ยังไงเฮีย
คือน้ำซุปนี่ใช้เล้งนะครับ จริง ๆ เป็น น้ำซุปเป็นอะไรที่ง่าย ใช้เซ้ง
อืม
แต่เพียงว่าเราใช้ เอ่อ ในจำนวนที่ถึงเท่านั้นเองครับ
อื
ก็คือใช้
ม
มันอะฮะ
เล้ง ในจำนวนที่ทำให้น้ำซุปเนี่ยมีความหวานและหอมมาก
ๆ อืมหวานแล้วก็หอมนะครับ
โอ้โฮ นะ กลมกล่อมจริง ๆ รวมถึงถัดมาด้านหน้าเลยเฮีย
เนี่ย
กระเทียมเจียวเหรอ
กระเทียมเจียว
ที่เคลือบเส้นเมื่อกี้ไงหอมมาก
มัน เออ มันจะต้องพิถีพิถันอะไรขนาดนั้นเฮีย ทำไมล่ะ
ใช้ ใช้น้ำมันหมูที่ว่าซื้อมาเจียวเอง
อ
อื
ครับ
ืม
มเป็นน้ำมันหมูด้วย
ครับผม
เออ ซึ่ง
เออ
พอเวลาเราทานบะหมี่แห้งแล้วใส่พวกแบบกระเทียมเจียวอย่างงี้เข้าไปนะ โอ้โฮหอมมาก
มันจะมีความหอมแล้วทำ
อืม อา
ไม่ทำให้เส้นเนี่ยติดกัน
ใช่
อืม
อะ เฮีย เมื่อกี้เราพูดถึง ingredient ทั้งหมดแล้ว แต่พอเข้ามาในรูปแบบของชาม ต้องสั่งเมนูอะไรครับเฮีย ถ้าไปที่ร้าน
อืม
เป็นบะหมี่เกี๊ยวแห้ง แล้วก็เกี๊ยวน้ำนี่เป็นลูกค้าจะสั่งมากหน่อยครับผม
ค่ะ
บะหมี่เกี๊ยวแห้งกับบะหมี่เกี๊ยวน้ำ
เกี๊ยวน้ำ บะหมี่เกี๊ยวแห้ง เกี๊ยวน้ำ
อ๋อ
อ
มีใช่ไหมเกี๊ยว
<chuckles> กินคู่กัน
า
น้ำ
น่ะ ซดร้อน
โอ้โฮ ราคาเท่าไรเฮียเริ่มต้น
ๆ ครับ เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาท
อันนี้ราคา
ห้าสิบบาท
แปดสิบบาท
เริ่มต้น
ครับผม
สั่งพิเศษหน่อยล่ะเฮียเท่าไร
อา
ครับ แปดสิบ บาทครับ
แปดสิบบาท ก็คือได้ทุกอย่างครบเลย
อุ๊ย
ครบเลยครับผม
ทั้งปู
ก็คือได้อะไรบ้างนะ?
อามีอะไรบ้างครับเฮีย
ทั้งปูทั้งหมู ทั้งหมูเส้นครับ หมูแดง หมูเส้น ครบหมดเลยครับ
อา
โอ้โฮแปดสิบ
ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าอยากกินแบบพิเศษกว่านั้นน่ะ
บาทอืม
เหมือนแบบ เออ น นาน ๆ ทีได้กินปูแบบดูดีขนาดเนี้
จะ
ก็
ยเพิ่มปู
เอาแบบเอาตรงๆเลยคือ
ก็สั่งเพิ่มได้
ได้ไหม?
ปูล้วนอะเฮีย
ได้ครับ ได้เป็น แปดสิบ ร้อยหนึ่ง อย่างเงี้ย สั่งได้หมดครับ
อาร้อยหนึ่งก็ได
อ๋
อะฮะ
้
อก็สั่งเพิ่มปูได้
เพราะก็มีลูกค้าบางทีก็สั่งปูพิเศษ สองร้อย
โอ้โ
ก็
อืม
ได้
ฮ
อุ๊ย มีคนสั่งจะพิเศษปูสองร้อยก็คือมาเน้นกินปูแหละ
มีครับผม
ไม่ได้เน้นกินพวกเส้น
อาใช่
แล้วแต่สั่งเลยเนาะ
อื่นๆแล้ว
ๆของเราสด
เออ เฮีย นอกจากที่เราเห็นตรงนี้มีเมนูอื่นๆอีกไหม มีเส้นอื่นๆด้วยถูกไหมไม่ใช่แค่บะหมี่
มีครับมีเป็นเส้นเล็ก เส้นใหญ่ เส้นหมี่ มีครับ
มีหมดแต่
เพราะจริง
อืม
ๆ สมัยปู่เนี่ยขายเริ่ม ๆ แรกเลยเนี่ย บะหมี่ไม่มีนะ มีเฉพาะเส้นเล็กกับเส้นใหญ่
อ๋อ
อ
เฮีย
แล้ว
า
เพิ่มเข้ามา
มารุ่นหลังเท่านั้นเองครับ
อันนี้เพิ่มเข้ามา ก็คือพักหลัง
แล้วรุ่นหลังมานิยมบะหมี่ก็เลยต้องทำด้วยครับ
ๆนี้ใช่ไหมคะ? อา
เฮีย ตอนนี้คนเนี่ยเรียกว่าน้ำลายไหลแล้ว อยากทานแล้วร้านเฮียอยู่ไหน
ของผมอยู่ เอ่อ ถนนราชวงศ์ เอ่อ หน้าซอยซุนยัตเซ็น
ค่ะ
จากที่ครูย่าสำเพ็งครับ
อืม อ๋อ หยุดทุกวันไหนเฮีย
หยุดวันอาทิตย์ จันทร์
หยุดอาทิตย์จันทร์
แค่วันอาทิตย์และวันจันทร์
ก็คือ
ครับ
ที่เหลือก็คือเปิด
เปิดอังคารถึงเสาร์
ครับผม
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ?
ขาย สี่โมงเย็น ถึงไม่เกิน สองทุ่ม
อ๋อ เปิดช่วงเย็นเลย
อา ครับผม
เออ เรียกได้ว่า อะ เฮียแล้วอย่างเวลามี ดิลิเวอรีไหม สั่งแบบออนไลน์ได้ไหม
มีครับผมมีครับ
อืม
เออ งั้นเฮียฝากเบอร์โทรไว้หน่อยได้ไหมครับ
อา ได้ครับ เบอร์โทรที่ร้านนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า
นี่
นี่
ร้านก๋วยเตี๋ยวปูระดับตำนานต้องไปทานนะ
ครับผม
การันตีว่าอร่อยจริงครับ ขอบคุณมากครับเฮียครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เออผมแนะนำนิดหนึ่งได้
เฮีย
ยังไงเฮียเอาเต็มที่
ไหม อย่าง เอ่อ ลูกค้าเนี่ยบางทีซื้อเกี๊ยวน้ำไปทานเช้าก็ได้นะเป็นซุป
อา
อืม
อ่อน ๆ นะ
ก็คือเอาไปแช่เย็น
พอไปอุ่นแล้วเหมือนเดิมหมด
โอ้โ
โอ้
ค
ฮ เ
นี่
รับ
พราะว่าร้านตอนเย็นเนี่ย
ซื้อไปทำเองที่บ้านได้
บางทีคนอยากไปกินตอนเช้าก็ซื้อไว้เลย
ๆ อา ได้ๆ
นี่ น่าสนใจมาก เป็นทริค
ค่ะ
ครับผม
ดีๆจากเฮียแล้วกันขอบคุณครับเฮีย
ดีเลยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
มากเลยค่ะเฮียข
ครับ
ขอบคุณคร
ครับ
า
ับ ขอบคุณครับ ส่วนช่วงหน้าฮะ ทอดมันหน่อกะลาจะมีหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวรอชิม รวมถึงขนมไทยจากกาญจนบุรี หาทานยากด้วยครับ พักสักครู่ครับ
<chuckles>
แซ่บ พลาซ่า
ช่วยกันแซบวันนี้นะครับผมมีขนมโบราณหาทานยากจากจังหวัดกาญจนบุรีมาฝากครับชื่อร้านเขาชื่อว่าร้านบ้านนอกคอกนา
อื ม อา อุ๊ยชื่อร้านเก๋ไก๋มาก
ใช่ เป็นคาเฟ่ขนมไทยชาววังปั้นสดครับผม
โอ้
คุณเคยเห็นขนมตัวนี้ไหม
ไม่เคยนะ คืออะไรอะ?
เขาเรียกว่าซาวปิงครับผม
ซาวปิง
ใช่ ข้างนอกเนี่ยเป็นตัวมัน ด้านในจะมีไส้ถั่วถั่วดำ
ค่ะ
ถั่วแดง ถั่วเหลืองนะครับผม แล้วก็จะมีหลากหลายรสชาตินะ มีสามรสชาติเห็นไหมฮะ
อา ก็คือแป้งคนละสีมีแป้งอะไรบ้าง?
ใช่ อ่ะก็มีแป้งมันม่วง มันเทศ แล้วก็มันปกติครับผม
มันปกติเลือกได้เลย อุ๊ย แต่น่ากินมากเลยนะ
ใช่เลย เป็นขนมที่หาทานยากจริงๆนะทุกคน
เออ
และที่สำคัญราคาดีมาก และตัวต่อไปนะครับจะเป็นตัวอันนี้คืออะไรนะ
ค่ะ ถั่ว
ถั่วกวนไหม
ถั่วกวน
อืม น่ากินเนาะเขาทำมาได้น่ากินมากเลยทุกคน
เขาทำน่ากินมากจริง
อยากจะบอกว่าที่กาญจนบุรีเนี่ยมีขนมแปลกๆเยอะมากเลยนะ
ๆเนาะแล้วที่เห็นอยู่คือขนมลูกเต๋าโบราณไหม?
ใช่ ขนมลูกเต๋าโบราณถูกต้องอุ๊ยคุณเป็นฝรั่งรู้เรื่องเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เออ <chuckles> รู้เรื่องสิคะ
อืม
อยู่รายการนี้คือชิมโอ้โฮ
ลูกชุบก็น่าทานมาก ปั้นสดทุกวันเลยครับ เห็นไหมครับ
อ๋ออันนี้เป็นปั้นสดด้วยเหรอ?
ใช่เลย นี่และยังมีอาลัวสดด้วย
มีเป็นอาลัวสดด้วย อันนี้ที่เห็นอยู่อะไม่ใช่อาลัว
อ่าช่อผกากรอง
นะคะ
ช่อผกากรองครับ น่ากินไหมล่ะ
อืม อันนี้ก็น่ากิน
สีสวยมากเลยอยากจะบอกเลยว่าราคาเขาดีมาก
อาที่เห็นอยู่ตอนเนี้ยคือขนมอาลัวซึ่ง
อ่ะเดี๋ยวแพมจะชิม
ขอชิมได้ไหม เพราะปกติชอบกินอาลัวมาก
ปกติอาลัวปกติเนี่ยจะกรอบๆนิดนึงเนาะ อันนี้เป็นอาลัวสดครับคุณผู้ชม
อืม อ
เป็นยังไงบ้างแพม
ื ม นุ่ม
น่ากินเนาะ
โอ้โฮ นุ่มมากเลย คือปกติอาลัวอย่างที่บอกมันจะมีความกรอบนอกนุ่มใน แต่นี่คือนุ่มและหอมมากหวานกำลังดี
ค่ะ อยากจะบอกเลยว่าอยากให้คุณผู้ชมนะไปกินกันครับผม
อืม
เขาเป็นคาเฟ่ขนมชาววังนะครับ อยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าสนใจก็นี่เลย
ฝากไว้เลยครับร้านบ้านนอกคอกนานะครับผม
ค่ะเบอร์โทรศัพท์
เดี๋ยวผมจะขึ้น รายละเอียดไว้ให้นะครับเบอร์โทรศัพท์บนหน้าจอเลยครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ หก สอง แปด เก้า แปดครับ
อา ไป ไปร้านต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
ร้านต่อไปนะครับ อยากจะบอกเลยว่าเนี่ยวันนี้ผมนำของดีจากเกาะเกร็ดมาให้คุณผู้ชมเลย
อุ๊ย ยังไงบ้าง
นี่เป็นร้านหน่อกะลาบ้านนางรำครับผมเนี่ย
หน่อกะลาคืออันนี้ไหมอะ?
เนี่ยคือหน่อกะลา
เหรอ หน้าตาเป็นอย่างงี้เหรอ?
ใช่เลยจากจะบอกเลยว่ามีประโยชน์มากเลยนะ เพราะเขามีสรรพคุณทางยา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันนี้กินได้เหรอ?
ทานได้เขานำไปแบบว่าทำอาหารได้นำมาปรุงได้
อ๋อ
สกัดเป็นชาอะไรก็ได้ครับผมนี่ทอดมันหน่อกะลา
โอ้ จริงสิ
เคยเห็นไหมคุณ
ก็เคยเห็นตัว
ของดีเกาะเกร็ด
เอ่อ ทอดมันนะ แต่ว่าทำด้วยหน่อกะลาเนี่ย ยังไม่เคยเห็นมาก่อน
ใช่อยากจะบอกว่าเขามีสรรพคุณทางยาแก้ท้องอืดจุกเสียดนะครับลมในท้องแนะนำเลยครับแล้วเขายังมีตัวปอเปี๊ยะหน่อกะลาคือเอาไปทำได้หลากหลายเมนูมากเลย
อืม โอ้โฮ
เห็นไหมฮะแล้วประเด็นคือราคาดีมากคุณผู้ชมทอดมันเนี่ย
ขายยังไงคะ?
แบบสุกเนี่ยขีดละสามสิบห้าหรือจะซื้อมาแบบแพ็คใหญ่ก็ได้นำไปทอดเองสองร้อยคุ้มๆครับผม
อืม แบบนี้แสดงว่าสามารถที่จะแบบว่าส่งทั่วไทยได้เลยใช่ไหมคะ?
ใช่เลยอ่ะแพมเดี๋ยวลองชิมหน่อยไหมทอดมันหน่อกะลา
อา ได้เลยค่ะ
น่าลองชิมดูนะครับ
ได้ค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะชิ้นแบบว่าใหญ่มากเลยคุณผู้ชม
โอ้น่ากินมาก
<chuckles>
และอยากจะบอกเลยว่ามีหลายมีของแปรรูปมากมายเลยนะครับให้คุณให้คุณผู้ชมเนี่ยมาอุดหนุน
อืม
ตัวทอดมันเป็นไงบ้าง
คือเครื่องเขาอะดีมาก
ครับ
มีความเผ็ดเค็มหวานกำลังดีทุกอย่างเลย
อา
ส่วนตัวหน่อกะลาคือรู้สึกได้ว่าเคี้ยวไปอะมันเหมือนมีไฟเบอร์อะ
อา แน่นอนเกาะเกร็ดนี่ของอร่อยอยู่แล้วนะครับผม
เออ
อยากให้ทุกคนไปลองหาซื้อทานกัน
อืม
และตัวนี้ชา ตัวนี้มีสรรพคุณทางยาอย่างที่ผมบอกจริง ๆ ทานแล้วดีมาก ขายแพ็คละ สามแพ็คร้อย
สามแพ็คร้อย ก็คือได้เป็นกล่องแบบนี้ใช่ไหมคะ?
ซื้อสามแพ็คไปเลยใช่
อ๋อ เป็นแบบนี้
ใช่ครับผม
โอเค
ชาหน่อกะลาเนาะ
มีประโยชน์เนาะ
ครับผม
อะ
ไปอุดหนุนกันได้เลยครับ โทร ศูนย์ แปด สอง แปด สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สาม ครับผม
นี่เลยค่ะอะ ถึงเวลาแจกของรางวัลแล้วค่ะคุณผู้ชมขา เป็นเวลาที่คุณผู้ชมคือรอคอยจริง
อืม มารบกวนแพมหน่อย
ๆ <chuckles>
ได้แล้วฮะวันนี้
อุ๊ยทำไมชื่อเยอะมากเลยอะ
ชื่อแน่นวันนี้ผมมายืนแทนพี่ฝน
อ
เออ เป็นไง
ดู
า
บ้าง?
กลัวอ่านชื่อลูกค้าผิดเหลือเกินนะฮะนี่อ่ะลองดูผู้โชคดีของเรานะครับอ้าวคุณธรรมนูญนั่นเองครับนี
อา อา
อืมรอดตัว่ไปนะป๊อปปี
รบกวนป๊อปปี้
ครับ
้
โทรหน่อย
ผม ได้เลยไม่มีปัญหาครับ
นะคะ อา แล้วบุชก็คือทำหน้าที่แทนพี่ฝนประมาณสักเดือนหนึ่งได้ไหม?
ครับ สักเดือนหนึ่ง เอาเป็นว่าถ้าพี่ฝนพร้อมมาเมื่อไหร่ผมก็จะกลับไปในครัว ไม่สิ ก็เจอผมได้ที่แซ่บเช็คอินเช่นกันจ้ะ
ไม่ค่อยคือ คือแต่จริง ๆ แล้วอะจะบอกว่าหาดูบุชในครัวยากแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าพักหลัง
ใช่
ๆ เนี่ยเขาจะไปญี่ปุ่น เวียดนามแล้วไปไหนอีกนะ
เน้นเที่ยว
ไปหลายที่
เออ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อะ
สวัสดีครับผมพี่ธรรมนูญปะครับ
ใช่ครับ
นี
โทรตอนนี้พี่ธรรมนูญอยู่จังหวัดอะไรครับ
่
อยู่อยู่กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพนี่โทรมาจากรายการแซ่บพาซ่านะครับ
อยู่กรุงเท พ
คืออะไรครับ
อ้าวสงสัยคุณภรรยา
อ้าวรายการดังเลยนะ
คุณภรรยาอาจจะส่งรายชื่อมาให้แทน
ใช่ครับผม คุณพี่ได้รับรางวัล
พี่ธรรมนูญ เรื่องเรื่องเราจะโทรมาแจกของรางวัลครับรับไหมฮะ
ครับ ไม่รับดีกว่าครับ
ไม่รับดีกว่านะฮะแหมนี่
อ้าว โอ๊ย
พี่ธรรมนูญครับผมต้องย้ำก่อนนะว่าเราไม่ใช่มิจฉาชีพนะฮะแต่อยากโทรมาแจกจริงๆย้ำอีกรอบฮะพี่ธรรมนูญรับไหมฮะไม่มีเสียค่าส่งแรงสิ้นเลย
ครับ เปิดช่อง สามครับ
เปิดช่องสามพี่ธรรมนูญ
เปิดช่องสาม
ใช
ใช่ฮะจากรายการจากช่องสามครับแซ่บพาซ่าครับ
่
ตอนนี้ยังทันอยู่
ตอนนี้เลยตอนนี้เลย
เนี่ยอีกประมาณ สิบ วิค่ะพี่ เลิ รีบ รีบรีบเปิดเลย
ไม่ ไม่มีไม่มีโทรทัศน์เลยครับ
เอ้าไม่เป็นไรพี่ธรรมนูญไหนๆผมโทรมาแล้ววันนี้ต้องแจกจริงๆนะเพราะว่าภรรยาพี่อาจจะเป็นคนส่งมาให้
อา
ใช่
รับ
ครับ
คิดว่าใช่แน่นอน
ไปเลยครับเครื่องทำอาหารอเนกประสงค์ three in one จากสมาร์ทโฮ
เย้
ม
เดี๋ยวทีมงานเราติดต่อกลับไปนะครับพี่
เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะพี่ธรรมนูญนะ
ครับ
อืม
ได้ครับผม
เอ
ยินดีด้วยนะครับสวัสดี
ครับ ขอบคุณ
อ
ครับ
เออ
ครับผม
เรียกได้ว่าดวงดีมาก
เป็นยังไง
ๆ เลยนะคะไม่รับแต่ก็ได้ของไปแล้ว
อืม
ถูกต้องพอไม่ใช่
อา
<chuckles>
พี่ฝนปุ๊บเขาเริ่มไม่ชินไงเฮ้ยใครโทรมาอย่างนี้
ครับ
ฉันว่าแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ แต่วันนี้ค่ะข่าวสามสีมาแล้ว แล้วกำลังหัวเราะแบบชอบใจ
สวัสดีคร
สวัสดีครับพี่ครับ
เลยอะ
ับ
เรา
เสียงแบบเป็นมิตรไง
อื
<laughs> มิจฉาชีพ
ม
มิจฉาชีพ
ชอบในความระมัดระวังตัวของคุณผู้ชมมาก
นะฮะแหม
อ่
ใช่ค่ะ
เออ
ครับผม
า
ไม่เป็นแพมอะ
แหม
ก็ ก็อาจจะพูดเหมือนกันว่าไม่รับค่ะ
ครับ
เออ
เพราะว่าเสียงป๊อปปี้อย่างที่รู้อยู่
อ้าวไม่ใช่สิ
ยืนยันอีกทีเผื่อเพื่อนบ้านดูพี่ธรรมนูญของจริงนะ
ๆของ
ของ
คะ
จริงครับของจริง
จริงของจริงวันนี้มีข่าวอะไรบ้างครับ
เออ โอ้ยต้องพูดถึงเมื่อคืนคือเมามันมาก
โอ้โหเน้น
อ๋อ
อ๋อ
เมามันนะ
เว้นช่วงแปลกๆเอามัน
เมามันงานแต่งคุณแบมปิติพัฒน์ค่ะ
เอ
อุ๊ยเห็น
เออ
๊
แล้วแบบสวีตมากเลยอะ
จะมา ให้ดูกันอย่างงี้
ครับไอ้
อ
ค่ะ
ต้องติดตามชมนะครับผมนะ
ืม
ค่ะ
ผม
เอาละครับวันนี้เวลาของพวกเราหมดลงแล้วครับ
อะ พวกเราแซ่บ
แซ่บพา
พา
พาซ่า
ซ่าสวัสดี
ซ่าสวัสดีคร
ส์สวัสดีค่
ครั
ั
บ
บ
ะ
แซ่บ พลาซ่า